ใบที่แปดสิบเอ็ดนะครับ ใบที่แปดสิบเอ็ด เป็น ยายนั่งกดรีโมทหรืออาม่านั่งกดรีโมทอยู่นะครับ ใบที่แปดสิบเอ็ดเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงความโดดเดี่ยว ความ คิดคำนึง ห่วงใย คิดหรือเป็นการคิดถึงใครบางคนอยู่นะครับ หรือกำลังกดรีโมททำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อ อาจจะดูทีวี อาจจะเปิดปิด แอร์อะไรทำนองนี้นะครับ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึง ชีวิต ชีวิตที่มาถึง จุดจุดหนึ่ง นะ มาถึงบั้นปลาย ชีวิตที่มีความสุขสบาย เป็นคนมีทรัพย์สมบัติเยอะนะครับ มีของสะสมเยอะ ของโบราณเยอะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะ เป็นคนร่ำรวยนะ เป็นคนที่ ชอบควบคุมนะ โดยใช้รีโมทควบคุมทุกๆอย่าง ด้วยตัวของตัวเองนะ มีอำนาจในการควบคุม เช่น อาจจะเป็นเจ้าของกิจการ คุมเงินคุมทอง เป็นคนที่ค่อนข้างจะทันสมัย เพราะอะไร เพราะว่าเนี่ยมีเป็นคนที่มีเทคโนโลยี มีทั้งหูฟังบลูทูธ มีทั้ง สมาร์ทโฟนนะครับ เป็นคนที่ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้อย่าง รวดเร็ว แม้แต่ ถึงแม้จะดูอายุเยอะละ แต่ก็สามารถเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆได้นะครับ เป็นคนที่สามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้ดี นะครับ มันบ่งบอกว่าเป็นคนที่ชอบสะสมก็ได้นะ สะสมของเก่าของโบราณนะ ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวด หรือว่าอาจจะเป็นของตัวเองที่ที่จะสะสมในช่วงวัยรุ่นมหา วัยเกษียณนะครับ อาจจะชอบอยู่คนเดียวด้วยนะ หรือ หรือต้องอยู่ในสภาวะที่ต้องอยู่คนเดียวก็ได้ นะครับ ลูกหลานไปทำงานต่างจังหวัดต่างที่ต่างถิ่นอยู่บ้านคนเดียวนะ คุณยายก็อยู่คนเดียวส่วนคุณตานั้นก็ไม่ได้กล่าวถึงนะครับ อาจจะยังอยู่หรือหรือไม่อยู่แล้วก็ได้ เป็นคนที่ค่อนข้างจะชอบความสะดวกสบายในชีวิตนะ ชอบ วงการคนรอบข้าง หรืออาจจะ ชอบติดต่อสื่อสารนะ ชอบพูดชอบคุย โทรหาคนนั้นคนนี้ก็ได้นะครับ เราก็จะมองไพ่ใบนี้ว่า ผู้ใหญ่เนี่ยที่ชอบควบคุมคนอื่น บางทีก็เป็นเรื่องของ คุณแม่นะที่ชอบควบคุมลูกหรือการพยายามควบคุมคนอื่นนะครับ คนที่ชอบอการติดต่อสื่อสารก็คือสภาวะที่ ต้องมีการติดต่อสื่อสารเจรจาอาจจะเป็นการค้าขายแบบ ออนไลน์การขายประกันการ ติดต่อลูกค้าลูกค้าสัมพันธ์ call center นะครับก็อาจจะเป็นการสื่อสารผ่าน ระบบไร้สายตรงนี้อาจจะเป็นการสื่อสารกับบุคคลที่ไม่มีตัวตนก็ได้ ต้องดูไพ่ประกอบนะครับ ถ้าเอาการกดรีโมทมาอ่านรวมกับการคุยโทรศัพท์ก็อาจจะอ่านว่าเป็นการ ควบคุมหรือออกคำสั่งผ่านอุปกรณ์สื่อสารหรือเป็นการออกคำสั่งควบคุมจากระยะไกลก็ได้นะครับ หรืออาจจะมองว่าเป็นคนเหงา นะ คนเหงาอยู่กับบ้านดูทีวีคุยกับคนอื่นผ่านโทรศัพท์มือถือ หรือจะเป็นคนที่ห่วงห่วงหรือว่าหวง หวงสมบัติหวงสิ่งของของตนเองก็ได้นะ เครื่องกระเบื้องเครื่องทองเหลืองที่เก็บอยู่ในตู้เนี่ยก็เป็นคนที่ชอบสะสมสิ่งของหรือ ติดอยู่กับเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านมาแล้วในอดีตก็ได้เช่นกันนะครับ ถ้าทายเรื่องการงาน <coughs> การงานเนี่ยก็คงจะเป็นเจ้าของกิจการนะเป็นคนที่ ทำหน้าที่ควบคุมสั่งการเป็นเจ้าของธุรกิจเกี่ยวกับการค้าการขายของเก่าอะไรอย่างนี้ก็ได้ <coughs> การเงินก็เป็นคนมีฐานะร่ำรวยมั่นคงทางการเงินในระดับหนึ่งนะครับ ก็มีกินมีใช้ไม่ขัดสน นะ เรื่องของความรัก ความรักก็เป็น ไพ่ใบนี้มันจะตอบเรื่องความรักไม่ค่อยได้ เพราะอะไรเพราะว่า ด้วยความที่อยู่คนเดียวนะ ถ้าจะมอง ความรักอาจจะเป็นความรักที่เป็นคนควบคุมสั่งการ นะเป็นคนคอยควบคุม หรือเป็นคนที่ชอบคนร่ำรวยมากกว่า ไม่ว่ายังไงก็ไม่ชอบลำบาก แต่คนเนี้ยสามารถอยู่ได้ด้วย ตัวเขาเองนะส่วนจะมีคู่หรือไม่ หรือไม่มีในอนาคตเนี่ยมันเป็นเขาสามารถตัดสินใจเลือกได้ว่าจะมีหรือไม่มีก็ได้แต่เขาก็อยู่ได้ทรัพย์สมบัติมีพร้อม แต่ถ้าจะเป็นเนื้อคู่ที่จะเข้ามาเนี่ยก็ต้องเป็นเนื้อคู่ที่ เขาสามารถควบคุมสั่งการได้นะถึงจะสามารถลงเอยกับเขาได้นะครับ